สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ตัว Vue.js กันนะครับ โดยการอ่านตัว Official Document ของเว็บ Vue.js กันนะครับ ตัว Vue เนี่ยเป็น Progressive JavaScript Framework เนาะสำหรับการทำ User Interface นะครับ ตัวนี้ผมจะลองเข้าเว็บ vue dot org เนาะแบบนี้ ทีเนี้ยสิ่งที่ผมจะเริ่มเนี่ยผมจะลองอ่านจากเอกสารของตัวเว็บไซต์ของของ Vue เลยนะครับ ว่าเราสามารถจะเรียนรู้ผ่านตัว Document แบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวเนี้ย Vue เนี่ยคืออ่าจะเห็นว่าเวลาที่ผมกด get start เนี่ยมันจะมี document ที่เป็นทั้ง guide tutorial example แล้วก็ quick start เนาะตอนนี้ผมจะเริ่มจากที่อ่า introduction คร่าวๆแล้วผมก็จะไปต่อที่ tutorial เลยเลยนะครับก็ทีเนี้ยตัว Vue เนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยมันก็คือเราจะอ่านออกเสียงคล้ายๆกับคำว่า view ในภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ใช่ who หรือ who หรืออะไรเนาะก็จะเป็นตัว Vue เลยเนาะเป็น JavaScript framework สำหรับในการสร้าง user interface นะครับ โค้ดของ Vue เนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันคล้ายๆ เอช ที เอ็ม แอล ที่มันจะมีความสามารถมากกว่า เอช ที เอ็ม แอล โดยที่มันจะเนี่ยครับ มันก็จะบอกว่า build on top เอช ที เอ็ม แอล C แล้วก็ JavaScript เนาะเวลาที่เรากดข้ามก็จะ state ก็จะเปลี่ยนอันนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงค่า state เนาะ อันนี้เราอาจจะยังยังยังงงๆ ถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่ Vue เนี่ยเราก็จะไม่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ทีนี้ตัว Vue เนี่ย มันจะมี core feature หลักๆ เลย สอง แบบก็คืออ่าอ่ามันสองสองสองตัวหลักๆเลย ก็คือ declarative rendering ก็คือมันก็คือการใช้ความสามารถของแบบนี้แหละครับ ก็คือหน้าตาแบบนี้แหละ ก็คือเหมือน เอช ที เอ็ม แอล เลย แต่มันมีความสามารถพิเศษที่มันสามารถที่จะใช้ JavaScript ลงไปได้แบบนี้ แล้วก็เรื่องของ reactivity ก็คือมัน Vue เนี่ยมันจะทำการ auto track เนี่ย JavaScript state เนี่ย เวลาที่ค่า state เปลี่ยนเนี่ยจะเห็นจะเห็นไหมครับว่าตัว DOM ก็คือ document object model เนี่ยตัว เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนค่าเวลาที่เราคลิกเนี่ยค่ามันก็จะเปลี่ยนโดยที่เราไม่ต้องอ่าไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าตัว Vue มัน tracking มันเรียกว่า reactivity เนาะแบบสองแบบแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยอ่าเนี่ยครับเขาเขียนไว้บอกนะครับอ่าคุณอาจจะมีคำถามเนาะไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเกิดยังไม่ค่อยเข้าใจบางอย่างคือ อันนี้มันเหมือนเป็นภาพรวมคร่าวๆไปก่อนเนาะแบบดูแบบ overview ยังยังไม่ได้เจาะลึกนะครับ ตัว progressive framework เนี่ย ตัว Vue เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นได้ทั้งเราสามารถที่จะเขียนแบบ เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดาเลย ไม่ต้องใช้ build tool หรือว่าเราจะใช้ในการทำ single page application หรือเราเรียกว่า เอส พี เอ หรือ สปา เนาะหรือจะเป็น full stack ที่เป็น server side rendering ได้ เอส เอส อาร์ ได้ หรือจะเป็น static site generation ก็ได้ เอส เอส จี พวกนี้ครับ เราสามารถที่จะใช้ Vue ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ตัว single file component เนี่ย ในในใน Vue เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น component เนี่ย Vue component เนี่ยแหละที่มันจะมีหน้าตาเหมือน เอช ที เอ็ม แอล เลย แล้วก็ทุกอย่างอยู่ในไฟล์เดียวชื่อว่า single file component ตัวย่อก็คือ เอส เอฟ ซี นะครับ ตัวย่อ เอส เอฟ ซี แล้วก็ไฟล์จะลงท้ายด้วย .vue แบบนี้ ซึ่งภายในมันประกอบไปด้วย เอช ที เอ็ม แอล ก็คือส่วนที่เป็น markup เลย markup ภายใน template เนี่ยเป็น เอช ที เอ็ม แอล คล้ายๆ เอช ที เอ็ม แอล เนาะ ซึ่งสามารถที่ที่จะเรียก JavaScript state ได้ แล้วก็มีส่วนที่เป็น script เนี่ยก็คือเป็น JavaScript เลย แล้วก็ส่วนที่เป็น style sheet ก็เป็น ซี เอส เอส แบบนี้ ทั้งหมดอยู่ในไฟล์ไฟล์เดียวเลยแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัว Vue เอ พี ไอ Style ของ Vue เนี่ยมี สอง แบบนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยเป็น Option เอ พี ไอ สำหรับ Option เอ พี ไอ เนี่ยเราจะกำหนด logic ของ component เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเหมือน object ภายใน object ที่มีเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น object เนาะก้อน object ที่มี data เป็นฟังก์ชันเป็น method แล้วก็เป็น mount ซึ่ง data เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่ที่เหมือนเก็บ state method ก็จะเป็นเหมือนฟังก์ชันที่ใช้ภายในอะไรพวกนี้ ซึ่งอันเนี้ยเราจะให้ดูโค้ดคร่าวๆนะครับ ยังยังไม่ต้องกังวลเนาะถ้าไม่เข้าใจ ส่วนของ composition เอ พี ไอ ให้ดูความแตกต่างของ เอ พี ไอ เฉยๆครับ composition เอ พี ไอ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนอ่า logic ที่ที่เรา import มาจากอ่า ฟังก์ชัน เอ พี ไอ มันจะคล้ายๆกับ ถ้าถ้าใครเคยเขียน React มาตัว React เนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับอ่า composition เอ พี ไอ มันจะมีความคล้ายคลึงกับการเขียนในแบบ React นะก็คือจะเก็บ state ไว้แบบเนี้ยแบบเนี้ยต่างกันที่อ่าความต่างๆครับก็คือใน composition เอ พี ไอ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลย เรียกฟังก์ชัน left แล้วก็ศูนย์แบบค่าตัวแปรนี้เทียบกับด้านบนเนี่ย อันนี้คือค่าแบบนี้คือมี data แล้วก็ return count ศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากันกับแบบนี้เลยครับ ตรงนี้ เช่นกันอันเนี้ยไอ้ไอ้แบบเนี้ย option เอ พี ไอ แบบเนี้ยก็มีค่าเท่ากันกับตัวนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยก็ดูที่เราแล้วว่าเราถนัดแบบไหนเนาะเขาก็จะบอกเหมือนกันนะครับว่าต้องเลือกอะไร จริงๆแล้วไม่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 ต้องกังวลเนาะว่าจะเลือกอะไรเราตอน อันนี้คือ for learning purpose นะครับคือการเรียนรู้เนี่ยเราสามารถที่จะไม่ต้องซีเรียสเลยว่าจะเลือกอะไรดูที่ว่าเราเราถนัดแบบไหนแล้วเราอ่านแล้วเราเข้าใจแบบไหนเราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนตรงนี้ได้ได้เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยครับ option เอ พี ไอ กับ composition เอ พี ไอ เนาะแบบนี้ทีเนี้ยก็เริ่มในวิดีโอนี้ผมจะลองไปเริ่ม try tutorial เนาะก็คือเริ่มต้นที่จะลองตัวของเป็น Official ของ Vue เลยครับ ที่เขาจะให้เราเริ่มต้นตัว tutorial เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบห้า ตอนย่อย แล้วก็มีเรื่องของตั้งแต่ getting start แล้วก็ declarative rendering attribute binding event form condition list compute lifecycle template watcher component prop อันนี้ก็จะเป็นย่อยๆ ไม่ไม่ได้เยอะมากเนาะก็อ่ะเริ่มเริ่มจากตัว tutorial เนี่ยมันจะมีเราสามารถที่จะ toggle เปลี่ยนเปลี่ยน option หรือว่า composition ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้เนาะหรือว่าจะเป็น output แบบ เอช ที เอ็ม แอล ก็จะเป็น index dot เอช ที เอ็ม แอล เหมือน เอช ที เอ็ม แอล ทั่วไป หรือว่าจะเป็น เอส เอฟ ซี ก็จะเป็น dot vue แล้วก็จะเป็น template แบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้ด้านซ้ายมือของของ tutorial เนี่ยก็จะเป็นคำอธิบายเนาะว่ามันคืออะไรอย่างแต่เนี้ยเริ่มต้น getting start เนี่ยมันก็จะเป็น อ่า Welcome to the Vue Tutorial มันก็จะอธิบายนะว่า เราควรจะมีความความรู้พื้นฐาน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript แล้วก็จะใช้ tutorial ยังไงนะครับ แล้วก็มีมีคำอธิบายบอกไว้เนาะ ถ้า ready แล้วก็กด next แล้วก็ทุกๆ tutorial มันก็จะกด next แล้วก็ดูเฉลยได้ ส่วนทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นเหมือนโค้ด เหมือน text editor เลย เราสามารถที่จะแก้ไขค่าได้นะครับเวลาที่เราพิมพ์ค่าต่างๆเนี่ย มันก็จะถูก preview ตัวนี้เหมือนเป็น desktop เหมือนเป็นเบราว์เซอร์ของเรา ตัวนี้เหมือนเป็น text editor แล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นโอ้ยอ่าตรงนี้เหมือนเป็นตัวคำอธิบายเนาะ ก็แบบนี้นะครับ พร้อมพร้อมเรียนรู้กันกันแล้วหรือเปล่าครับ ก็เริ่มพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ